สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน วันนี้ช่างเล็กจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการ ผ่าท่อ สำหรับเราจะต้องการใช้วาล์ว ตัวนี้ วาล์วตัวนี้เราต้องใช้งานทีนี้ เราไม่มีข้อต่อที่จะสวมต่อแบบนี้ เรามีแต่วาล์ว เราต้องผ่าเอาตัวนี้ออกกับตัวนี้ออกเพื่อจะให้มันเหลือแต่วาล์วเพื่อจะเอาท่อใหม่มาสวม สวมเข้าแบบนี้ แบบนี้เลย มาดูวิธีการผ่า เราจะเอาท่อ วาล์วตัวนี้มาใช้
แล้วมึงไม่ซื้อไอ้ตัวลอกสีมาน้ำยา
โอ้
ฮะ
ยากกว่ายากกว่านี้เยอะ
ตัดนี่เลย
ลาดมัน
มันเลอะมันเลอะมันเละด้วย
มันลอกเหมือน
กูอยู่กับไอ้เนตกูก็ทำเนี้ยโหกูเนี่ย พื้นโครงเนี่ยขาวเลยนะไม่มีสีเลยนะกูบอก
นี่เลย แล้วก็ตัดตัวนี้อีก
ที่ทำสีโบสาย
ดีกว่าป่ะ
ตัดให้มันเสมอกับขอบวาล์วเลยครับ
ต้องรู้รุ่นก่อน
นี่เลย
เว้ยเลยห้า
ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้ ตัดแบบนี้เลยนะครับ เราจะผ่า ผ่าให้เป็นร่องรอยไปเรื่อยสักสามสามเส้นสามร่อง นี่เลย ใส่ถุงมือกันไปเรื่อยบาดเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยของเราเอง เซฟตัวเอง
แต่ไม่ใช่พริกหรอ
นี่ได้หนึ่งรูแล้ว ได้หนึ่งแผลแล้ว เราจะทำแบบเนี้ย ทั้งหมดสามเส้น เพื่อจะต่อจะใจง่ายต่อการเวลาเราตอกให้ไขควงตอก ผ่าเลย เวลาผ่าเราต้องดูด้วยครับท่านผู้ชมอย่าผ่าลึกเกินไปให้มันถึงเนื้อวาล์วตัวนี้นะ ให้มันเอาถึงแค่เนื้อท่อเท่านั้น อย่าให้ถึงเนื้อวาล์วถ้าไปถึงเนื้อวาล์วเวลาใส่วาล์วอาจจะแตกได้ครับเวลาเราใส่ท่อใหม่ วาล์วจะแตกง่ายๆ บางทีบางงานเราไปทำไกลๆเนี่ยเราต้องการจะเสร็จงานทีนี้ของมันขาดนิดหน่อยพอต่อไม่มีเราก็ต้องใช้เวลาใช้วิธีการผ่าแบบนี้ครับ นี่ก็ทำฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันครับท่านผู้ชม นี่เลย ค่อยๆผ่าครับไม่ต้องทำมากครับไม่ต้องทำเร็วเกินไปเดี๋ยวมันโดนมือตัวเอง
ได้ไหม ง่ายเลย
นี่
โอ้โห กูอยู่ไปเนี่ยเมื่อก่อนกูทำเนี่ย
ง่ายนิดเดียวครับท่านผู้ชม อืม อีกสักเส้นหนึ่ง นี่ พอหลังจากเราผ่าเสร็จแล้ว วางลงไปนี่เลย ใช้ปากกาบีบจับพยุงไว้นิดเดียวอย่าบีบแน่นมากแล้วมันแตกนะครับ นี่แล้วก็ใช้กัด ใช้ควงต่อเข้าไป นี่ไง
แล้วผมก็ทำไม่มา
ฮุกตัวนี้อ่ะ
ยังไม่ลองเลย
ตัวไหนตัวไหนห้องฮุกตัวไหนบ้าง
ตัวสีเหลืองอ่ะ ถอด ถอดเลย นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหมก็จะออกประมาณนี้ ทีเราจะเอาตัวใหญ่ตัวตัวนี้ออกง่ายๆครับไม่ยาก นี่เลย นี่เลย ไม่ยากสักหน่อยเลยครับท่านผู้ชม นี่มันก็จะหลวมเป็นแบบลักษณะแบบนี้เลย แล้วก็ งัดยังไงก็ได้ให้มันออกจากเบ้าวาล์วนี่แค่นั้นนี่ นี่ครับ หลุดแล้ว มันก็จะเป็นหน้าตา หน้าตาแบบนี้ ตอนนี้ทางนี้มันก็เอาออกหมดแล้ว เดี๋ยวทางนี้ออกไปเป็นทางนี้นะ เราจะต่อต่อก็จะทำเหมือนกันครับท่านผู้ชมวางไว้ แล้วก็บีบ ส่วนมากตรงหน้างานเราจะไม่มีตัวนี้บีบหรอกครับเราจะจับ ใช้ ใช้คนจับไว้ห้ามมันล้มถ้ามันล้มเราจะตอกไม่ลำบาก นี่เลย นี่เลย
แบบนี้
นี่ไง
สีโค้นะ
ตัวนี้ใช้ได้แล้วเหรอทำไมข้างบนน้ำมัน น้ำมันล้นนะเนี่ย
นี่ผ่ามางี้
เราซื้อมา ซื้อมาเองวะ โอ้เฮ้ยของตัวนี้มันก็ด่าเลยร้อยสิบบาท หัวของบ้านเขาอยู่
แล้วก็ต่อแผลใหญ่ออกมาเลย
ผมบอกผมไม่มีหัวผมเอา
แผลออกมาเลย
หัวแทน
ว่าเอามันที่ลอกสีอ่ะ
ฮะ ฮะ เยอะด้วย
นี่ท่านผู้ชม ออกมาเป็นแผ่นเลย
จบเลยขนาดน้ำที่กำลัง
เอาไปให้
นี่เลย
ไม่ได้ ต้องร้อนๆถึงจะสุดหรอก ครับ
บอกสังฆราช สอนใครไม่สอนไม่สอนสังฆราช
นี่
คนต้นไม้
ตามด้วยกระดาษทรายถู ถูฝั่งนี้ด้วย
สอนใครไม่สอนไม่สอนสังฆราชมันชักยังไงอยู่
ตอนนี้ก็ สำเร็จทั้งสองข้างไม่แตก ใช้งานได้ต่อไปส่งเข้าไป ยังไง นี่ครับแค่นี้เองสำหรับวิธีการผ่าจะเอาวาล์วไปใช้ งานต่อไปโดยที่เรา ไม่มีข้อต่อไม่ต้องใช้ข้อต่อ วาล์วก็ใช้ได้ปกติ นี่ครับแบบนี้เลย ขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับนี่ครับ เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ